สวัสดีครับวันนี้ก็จะพานะครับ เพื่อนๆนะครับมาดู อ้อยนะครับ วันนี้ใส่ปุ๋ยนะครับข้าว ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะมีเวลาตอนสี่โมงครับ จะพาเพื่อนมาดูอ้อยนะครับหลังจาก พายุนะฮะน้องโนโนอึนนะครับนี่ผ่านไปก็จะมาดูสภาพอ้อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ้อยในปกติไม่ล้มนะครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนชมนะครับ โอ้โหบรรยากาศก็ ตอนนี้ครับ เพื่อน โอ้โหหมดสภาพเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ใจแทบสลายนะครับเพื่อนๆ ก่อนน้องโนอึนจะเข้ามาเนี่ยมาประจำนะครับเพื่อนๆมา ประจำนะครับมาปอกใบ มาลอกใบโห นี่นะครับเพิ่งมานะครับ เพื่อนๆจ๋า โอ้ สภาพนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ใครมีวิธียังไงครับก็ บอกบอกวิธีมาเลยนะครับว่าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นยังไงได้ครับ ตอนนี้นี่ล้ม คาดว่าหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยจะเป็นแหล่งกบดานของหนูอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ล้มนะครับลมก็ไม่ได้แรงเพราะว่าหนึ่ง มันมันแรงนานนะครับมันแรงนานมากทีนี้ดิน ดินมันไม่เคยโดนน้ำนะครับพอมันมาฝนตก ก็ไม่ได้ตกหนักนะครับแต่ว่ามันตก ทีนี้ดินมันก็เลยดินมันก็เลยอมน้ำนะครับ ทีนี้อ้อยมันก็สูงดินมันอมน้ำมันก็เลยได้จังหวะครับก็เลย ครึมลงมาเลย สภาพอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับครึ่งไร่จำนวนที่ล้มนี่ก็น่าจะประมาณ ครึ่งไร่นะครับ เละครับเพื่อน บอกได้คำเดียวว่าเละเลยครับ โอ้โหอ้อยสวยมากครับเพื่อนๆดูลำนี่ครับ นี่ขนาดกลบโคนนะครับกลบโคน ให้มันสูงก็เอาไม่อยู่ครับ ไม้ไผ่ก็เตรียมครับ ไม่ทัน เละเทะเลยครับเพื่อนๆเอ้ย ไม่อยากเห็นสภาพเลยครับ